สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวๆพร้อมพงษ์นะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาเดินเล่นนะครับผมมาดูนักท่องเที่ยวนะครับ แต่แถวนี้ก็ต้องบอกเลยเลยว่านักท่องเที่ยวนะ เยอะมากนะครับผมนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะจริง เดี๋ยวผมพาทุกคนมาเดิน ชมภาพบรรยากาศให้ดูครับผมว่านักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนนะครับ ข้างหน้านี้เป็น ห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ วันนี้เราก็จะเดินผ่านเอ็มสเฟียร์นะครับผม แล้วก็นั่นแหละทุกคนจนไปถึง แยกอโศกมนตรีนะครับ ครับบรรยากาศตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งนะครับผม ก็เป็นช่วงเลิกงานนะครับ แถวนี้ดูอุดมสมบูรณ์ดีทุกคนดูต้นไม้ตรงสกายวอล์กสิครับ สวยเลย เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีเทศกาลวันฮาโลวีนนะครับผม นี่ข้างหน้าห้างเอ็มสเฟียร์นะครับผมเขาก็ ตกแต่งนะครับผมให้เข้ากับเทศกาลนะครับ โอ้สวยเลยทุกคน นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย ถนนสุขุมวิทเนี่ย เขาเริ่มทำ รั้ว กั้นฟุตบาททางเดินแล้วนะครับผมเนี่ยถนนกับฟุตบาททางเดินก็จะกั้น กันแบบนี้นะครับก็ถือว่า ดูสวยแล้วก็ดูดีนะครับผมดูมีความทันสมัยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็เป็นความปลอดภัยนะครับผมของผู้ที่มาสัญจร ในกรุงเทพในกรุงเทพนี้เขาก็เริ่มทำหลายๆเส้นแล้วนะตามที่เห็นน่ะ เขาก็จะเริ่มทำในโซนท่องเที่ยวก่อนนะครับผมโซนที่มีผู้คน มาเดินเยอะทุกคน นะครับ นี่แหละครับจาก จากห้างเอ็มสเฟียร์ไปนี้นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับผม แบบเดินไม่ขาดสายเลยนะ ตอนนี้มาถึงสุขุมวิทยี่สิบสองแล้ว นี่ครับผู้คนเดินไม่ขาดสายนะครับผมเส้นนี้ แถวแถวพร้อมพงษ์อโศกนานาเพลินจิตทุกคนนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆนะครับผม และก็ยาวจะไปถึงสยามนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นโซนท่องเที่ยว วันนี้ท้องฟ้าแบบดูแจ่มใสมากนะครับผม ยังฝนยังไม่ตกวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับตุลาคม อ่านี่ทุกคนจุดนี้คือ ได้มีการเอาต้นไม้มาลงนะครับผม สวยเลยต้นไม้ใหม่นะครับ แต่ก่อนมันไม่มีนะครับผมพอเอาต้นไม้มาลงแล้ว มันก็จะแบบ สวยเลยทุกคนยิ่ง ถนนเส้นนี้ก็เป็นอีกถนนหนึ่งนะที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยล่ะนะครับผมดูตรงเกาะกลางถนน สวยนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงสุขุมวิทสิบแปดครับ ก็ใกล้จะถึง บี ที เอส อโศกแล้วนะครับผม อ่ามาถึงแล้วทุกคน กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวทุกคนนี่ครับผมอยู่สูงจังเลยเอาล่ะทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเออที่จริงแล้วอยู่จุดนี้มันก็สวยนะมุมเนี้ยถ้ามุมนี้ทำเหมือนอยู่ที่อยู่ญี่ปุ่นที่เขาแบบเดินกันเยอะๆนะน่าจะสวยนะนะครับ